ครับท่านผู้ฟัง เพิ่นว่าคันสิปากกล่าวต้านให้ตามฮีตคองคุณ ให้มันจริงมันจัง จั่งค่อยนำมาเว้า เห็นโกเห็นเหง้าเห็นแก่นฮากแก่น ให้มันแม่นจั่งต้าน ประมาณแล้วจั่งจา คันมันเว้าถืกข้อ เขาสินำขอล้อนำ เขาสิแถมสมภารผ่านคองเมืองบ้าน ข่าวสิเอาถ่านขึ้นคานหามแอะแอน คันแม่นเว้าแม่นแล้วสิดังขึ้นดังบั้งไฟ เพิ่นว่า อย่าได้เว้าหลอกล่อปากหม้อตัวเป็น เขาว่าคนโลเลปากบ่อนกินม่อน ข่าวสิแถมพรให้เอาไฟเผาจูด มารสิกุดสิกินกินขอนขอนง่ายพี่น้องเอ้ย หวัดดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เอื้อยน้องที่ฮักแพง รายการมูลมังดั้งเดิม พ่อใหญ่สีน้ำมาแล้ว ครับ มื้อนี้มาคุยกัน พระพุทธเจ้าเพิ่นว่านะพี่น้อง ก็มีเกิด มันก็ต้องมีดับ ก็อันนี้ก็แม่นนะครับ ฟังไว้ พิจารณาคักๆ ว่า โอ้ เกิดแก่เจ็บตาย ที่กี้ผมก็ว่าไปซื่อๆ เด้ บ่ได้คิด โอ้ย เดี๋ยวหนึ่งรู้จักคัก เกิดแก่เจ็บตาย มีเกิดมันต้องมีดับ ต้องมีวายสังขาร เรื่องตายนั่นของแท้ ก่อนที่ตายนั่นมันก็มีเฒ่ามีเจ็บนั่นมาก่อนแม่นบ่ล่ะครับ ตอนที่เจ็บนี่แล้วได้มีฮ้องครับโอดครวญ ทุกข์เอาเสียล้วนๆ เพราะล้มป่วยครับซวยหลาย จนว่าตายเพราะความเจ็บ ทุกข์หลายจั่งตายย้อนเด้ครับ ความเจ็บไข้ทรมานนี่ครับ ว่าแม่นบ้านล้มใส่พุ้นเด้อ ว่าแม่นภูใหญ่ครับกว้างมาล้มทับเต็ง เพราะฉะนั้นจั่งเป็นทุกข์กันหลายหลาย ทุกข์จนตายก็คือคนเกิดทุกข์จนบัดครับ ห้วยยาป้นนี่แหละครับ ยาป้นจั่งใด เอาเที่ยวไปหาหมอนี่ครับ หาตั้งแต่ยุคแต่ยากิน เขาเอิ้นยาป้นนะ เพิ่นว่าความเจ็บไข้นะครับ เจ็บไข้ ขาปวด ขาปวดแข้ง เป็นมาลองจ่องแก้งครับ คือตัวร้ายนั่นทุกข์หลาย ทุกข์จั่งซี้เป็นทุกข์ใหญ่ประจำคนครับ ประจำตนไผมัน ทุกข์หลายจนตายย้อนเนี่ย อันว่าความเจ็บไข้เพราะปานไฟเผาจูดพี่น้อง หน้ากะบูด ปากกะเบี้ยว คิงกะฮ้อน เปรียบปานไฟ ลุกไปไสก็บ่ได้นะครับ ไข้หวัดใหญ่ทรมาน ว่ามีพายสารมาทับลงนอนค้างพู้นแหล้ว พระสัมมาเพิ่นตรัสวางไว้คำสอนนะครับ สั่งมาแม่น บัดหาเจ็บป่วยไข้คนเฮาได้นะครับ ทุกข์หลาย เกิดเป็นคนมานี่ครับ มื้อหนึ่งนั่นต้องคงเจ็บ จำไว้เลยนะครับ บ่ว่าหญิงหรือชายนะครับ ย่อมป่วยเป็นให้จงได้ ต้องมีเจ็บมีไข้นะครับ ธรรมะครับของสัตว์โลกนะ เกิดเป็นโชคครับหมู่เจ้า ความตายครับ ความเฒ่าพ้อสู่คนเพิ่นว่า การเจ็บเป็นนั่นเฮาหนีบ่พ้นดอก มันเป็นเรื่องธรรมดา มรณะคือความตายสิถ่ายมาเห็นพ้อ เกิดมาแล้วนะครับ เกิดมาแล้ววันเดือนปีเนี่ยเฮ็ดให้แก่ วันเดือนปีเฮ็ดให้เฒ่านะ บ่พอร้อยเฮ็ดให้ตาย อายุหลายก็เป็นเฒ่า เวลากินก็ได้ป้อนหม่ำ เห็นบ่ ผิวพรรณงามตั้งแต่น้อย เวลาเฒ่า โอ้ย เป็นจั่งใดเบิ่งบ่งาม เพิ่นกล่าวเว้าเกิดแก่เจ็บตายเป็นของครับ มานำกัน แยกหนีบ่มีได้ครับ อุปมาเอาไว้ก็คือกอกับฮากไผ่นั่นแหล้ว คือไม้ใหญ่กับฮากแก้วเด้ครับ สังสิได้ห่างกัน อันว่าความเกิดว่านั่นเป็นคู่กับความตายเด้อแม่ยาย เกิดมาหลายก็ตายหลาย นี่ แต่ว่าเป็นครับคนมื้อ บางทีนั่นก็ตายกันนะครับ เป็นกลุ่ม อุบัติเหตุเกิดขึ้นตายร้อยก็หากมี อันความตายว่านี่สังขารานี่ครับ แต่งเด้ ให้มันเป็นจั่งนี้ บ่มีจีรังการอยู่นานจนครับเกินร้อยดอก ผู้ใดก็ตาม เพิ่นว่างัวควายม้าเงินทองของใช้จ่ายพี่น้อง แม่นมีหลายและน้อยทุกวันมื้อย่อมเปลี่ยนแปลง เพิ่นว่าแผ่นดินสิมี แม่นสิมีหมื่นแบงก์ ล้านโกฏิสังขยาก็ตาม บ่ทันนานคงปาไปอยู่โลงนอนลีครับผม แน่นอนไผก็อยู่โลงหั่นล่ะ ผู้บางคนเป็นหนี้ว่าแน่ บ่ทันแทนก็หนีจาก พรากเฮือนซานบ้านซองหนีไปนะครับ เรียกว่าไงครับ หนี้บ่ได้แทนก็มีเด้ครับ บางคนตายปาหนี้เขาเอิ้น นี่ล่ะ เพิ่นว่า พี่น้องเอ้ย ความตายนี่แขวนคอสู่บาดย่าง คือจั่งนี่ครับ ขอบ่ห่างช้าง ควายเฒ่าบ่ห่างเขา เพิ่นกล่าวเว้าฮอดวางก็มีตาย มันเป็นสายสัมพันธ์เปรียบดังฟันกับลิ้นนี่ล่ะ เพิ่นว่าความตายนี่ครับ บ่เลือกพระหรือจั๋ว หรือเจ้าหัวหรือว่าเณร เลือกผู้ใดทั้งสิ้น พญาอินทร์เทิงฟ้า พญารายผู้มีเดช ก็หากหมดมอดเมี้ยนถึงคราวแล้วครับ ก็แม่นตาย พวกยักษ์โขโหดร้ายนะครับ นาคใหญ่กุมภัณฑ์นะครับ พวกครุฑหมู่เนี่ย มนุษย์ในแดนดินก็บ่มีครับ เหลือค้าง อันความตายว่านี่มีอยู่ทั่วหัวระแหงเด้อพี่น้อง ลูกคนแพงตายปาพ่อแม่เฮฮ้นฮ้อง บางทีนั่นเมียตายหนีจากพรากผัวแพง และก็ลูกเต้าให้เฮไห้อยู่ก็มี แต่บางทีนะครับ เมียเป็นม่ายนะ เพราะว่าผัวตายครับ ก็มีอยู่ ท่านผู้ฟังจงฮับฮู้ความตายนั่น พี่น้องเอ้ย เป็นเรื่องจริงเด้ อันความตายว่านี่มันแขวนคอทุกบาทย่างพี่น้อง แม่นสิลงอยู่ส้างในน้ำหลีกบ่อนตาย พันแฮ่งเกิดเหตุร้ายครับ ส้างใหญ่นี่สิพังทับเด้ อาจสิมรณามาลางขุมเลยครับ เป็นคนนะครับ เรียกว่าเมี้ยน จึงขอเตือนให้หวนฮู้ บ่อนหลบตายครับ ฮู้ไว้แน่เด้อ พระนิพพานนะครับ บ่อนเที่ยงแท้ บ่มีได้เกิดครับ แน่นอนนะครับ นี่ ต้นไม้ตายไฟไหม้ เพราะคนถางและก็จูดป่าครับพี่น้อง คนเกิดมาหนุ่มและก็เฒ่า วันมื้อเฮ็ดให้ตาย บางทีเกิดโรคร้ายนะครับ ระบาดใหญ่ก็ตายหลาย ไปทางเฮือก็มีตาย คันแม่นเฮือเกยตื้นน่ะนะ คันแม่นไปทางพื้นรถชนกันนะครับ อันเกิดตายหมู่ ไปหาครับ เพิ่นว่าทางขึ้นขี่ฟ้า ไปขี่ฟ้าไปขึ้นเครื่องนี่ บางครั้งก็เกิดเรื่องพัง ว่าให้ฟังพอเป็นครับ เรื่องเด้อ อย่าเคืองหู คิดให้มันแม่น คันแม่นมันบ่แม่นก็บ่เว้า ฟังแล้วก็ให้หินตองแหน่ อันความตายเนี่ยครับ มันรอท่า ไผเกิดมาย่อมตายแน่พี่น้อง เพิ่นบอกว่าบ่ทันเฒ่าทันแก่ก็มีตายเกิดขึ้นตามแท้ตั้งแต่ไผหาลางเทื่อ ผู้บางคนครับอยู่ได้พอๆ เลยครับ ขวบ มันว่าบ่ทันขึ้นขวบก็ตายไป ผู้บางคนอยู่ในครรภ์ก็เล่าตายอยู่ในท้องก็มี แนวหมู่นี้ก็ได้ เพิ่นให้มองความตายนี่เป็นของธรรมชาติครับ ไผบังอาจฆ่าบ่ได้เด้ ขืนดื้อว่าบ่ตายบ่ได้ เว้าจั่งซั้นครับ มันบ่ถูกตามหลัก มันบ่เป็นความจริง คันเว้าไปแนวนั้นเด้อ บ่มีไผอดกลั้นความตายจักเทื่อ ผัวกับเมียก็ยังตายถิ่มได้ห่างกันเด้ อายุหลายอายุน้อยก็รอแต่วันตาย อายุหลายยืนยาวก็บ่ยังเหลือค้างเด้ครับ ตั้งแต่กุนสโลช้างยังมีตายล้มป่วย อ่านงัวควายลูกแล่นเข้าก็ตายแท้บ่อยู่นาน ตายมื้อวานอาจเป็นล้านในโลกาทุกทวีป หรือสินะครับ น้อยกว่านั้น เพิ่นว่านานแท้แล้วแต่ตาย เพิ่นว่า ตายขาวแม่นตายฝ้าย ตายแดงแม่นโตคังเด้อ ตายอยู่วังครับแม่น้ำ แม่นหอยกุ้งหมูปลา ตายอยู่บนน่านฟ้าเครื่องบินใหญ่เนี่ยครับ มันตก ตายอยู่เทิงดอยสูง พันแม่นปักษาเสื้อนี่นะเพิ่นว่า นี่ล่ะ ตายจิบแม่นตายฝ้าย ตายวายดอกสะมัง ตายแขนแม่นตายครับดอกอ้อย ตายห้อยแม่นดอกเหล้าเพิ่นว่า ตายบ่เซาแม่นไฟไหม้นะครับ กอแขมเกิดแซมป่า เกิดตายห่าแม่นอุปูโค้งเฒ่า ยามไฟเอ้าเพิ่นว่า ป่าเฟือง นี่โบราณเพิ่นเว้า เรื่องความตายเนี่ยเพิ่น โอ้ย คันคนอีสานเฮานี่ เว้ามานี่ตายหลายอย่าง ตายจิบ ตายวาย ตายคว่ำ ตายหงาย เพิ่นเว้าไปนั่นนะ พ่อใหญ่สีน้ำก็เคยเห็นเฒ่าพ่อ เฒ่าพ่อลาวเว้าสู่ฟัง เว้าเรื่องความตายนี่แหละ เอ้ย มันมีหลายอย่างหลายแนวเด้ว่า ตายหยังแน่ล่ะพ่อ ผมว่า ลาวว่ามันมีตายหลายอย่าง ตายต่างๆ ตายทุกข์ ตายจน ตายวัฏวน ตายขน ตายหาบ ตายคาบ ตายจากศีลธรรม เพิ่นว่า ตายมืด ตายดำ ตายจากธรรมะเจ้า ตายแก่ ตายเฒ่า ตายเก้าประการ ตายจากศักดิ์จากสาร ตายจากญาณพระเจ้า ตายใส่เบ้า ตายคว่ำ ตายหงาย ตายเบิดน่ะ ตายจากซื้อจากขาย ตายจากคำว่าค้อนจากหาบ ตายครับ ด้วยสารภาพรับเคราะห์รับเข็ญหมู่นี้ก็แม่นเพิ่นว่า ตายเช้าตายเย็นตายนะครับ เว็นตายค่ำ ตายนะครับ บอบช้ำก็แม่นตายฆ่าตายตี ตายอ้วนตายพี ตายหนีมัจจุราช ตายจากญาติครับ เพิ่นว่าพวกพ้องวงศา ตายจากภรรยาบุตตาน้อยอ่อน ตายหัวดอนหัวหงอกหัวขาว ตายเป็นเด็กเป็นสาวเป็นหนุ่ม ตายเพราะไปซักซุ่มถืกงูทำทานก็มี ตายเพราะไปนะครับ ไล่ฟานเสือกินกลางโคก เพิ่นว่าหมู่ลาวนั่นล่ะว่า ตายเพราะไปเล่นโบกเขาไล่ตำตอ ตายเพราะเสือกผูกคอแขวนเทิงปลายไม้ ตายเพราะว่าเป็นไข้ทรพิษโรคา ตายเพราะชราเมื่อเป็นคนแก่นี่ก็ตาย ตายเพราะแห่ออกลูกคาครรภ์นี่ก็ตาย ตายปัจจุบันขี้แหลวลงท้องนี่ก็ตาย ตายเพราะต้องตาแหกตาผู้ตานี่ก็ตาย ตายย้อนยาของเมาของเบื่อนี่ก็ตาย เพราะว่าเหยื่อตายย้อนอาหาร ตายเพราะว่าการฆ่าฟันกะมัก ตายเพราะอดเพราะอยากข้าวน้ำซ้ำกิน ตายเพราะวินครับ เป็นสารบาทก็ตาย ตายเพราะขาดจากธาตุสาตา ตายด้วยคาถาเขาลองเขาใส่หมู่นี่แหล้ว ตายน้องฟังไข่กินน้ำสาบานก็มี บ่เป็นการรับผิดรับชอบเพิ่นว่า ตายเพราะปอบขโมดผีสิง ตายเพราะถูกเขายิงขปืนผาหน้าไม้ ตายทุกข์ไห้หน้านายอัปปี ตายย้อนหอสระอีอุปเทศครับ แตกห่า ตายนั่นมีหลายท่า ฆ่ามอดเข็ญใจ ตายใจไล่ผูกแค่ค้อนห้อย ตายเพราะถูกเขาปล่อยเขาแซงเขาเวร ตายเพราะเข็ญครับ เวลามาฮอดเลยครับเนี่ย ตายเบิดนี่ครับ เว้าเรื่องตายนะบ่อึดเด้คนอีสาน ตายงูตอดนะครับ หมาบ้าขบกัด ตายเพราะหวัดหืดไอไข้สั่น ตายเพราะนี่ครับ สะบั้นหนาวเนื้อเมื่อยมึนนี่ล่ะ ตายกลางคืนนอนหลับไหลป่วง ตายเพราะห่วงนำโลกสงสาร ตายเพราะว่าการพัฒนาหน้ามืด เพิ่นว่าตายครับ ตัณหาหน้ามืด ตายจางตายจืดครับ ตายเศร้าตายหมอง ตายหนึ่ง ตายสอง ตายสาม ตายสี่ ตายมิดตายมีเนี่ย ตายเรียกว่าซื่นโฮแซว ตายแม่นแนวทางดีก็คือพระนี่ครับ เพิ่นตายสละนี่ครับ จากโลกสงสาร ตายเมบตายคานตายผลาญครับ พี่น้อง ตายผิดตายของในโลกธรรม พวกพี่น้องป้าน้ำจงจำนะครับ การตายมีหลายอย่าง เว้าให้ฟังครับ ตายต่างๆ นะครับ มีหลายอย่างหลายแนว เพิ่นว่าอันสัตว์ซึ่งอุบัติในโลกนี้ ดูไม่มีเห็นอะไรเป็นแก่นสาร พอสิ้นลมพลอยจมถมดินดาน แต่ชื่อเสียงยังนานอยู่นานวัน แม้นทำดีมีคนเห็นเป็นประโยชน์ นามและโคตรยื่นยงเป็นมิ่งขวัญ แม้นทำชั่วมัวหมองต้องโทษทัณฑ์ นามโคตรนั้นเป็นเสนียดเกลียดชัง เพิ่นว่า อย่าลุ่มหลงจงอุตส่าห์รักษาศีล ให้เพิ่มภิญโญไปดั่งใจหมาย อย่าฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคิดอุบาย จะจำตายตกนรกอเวจี นี่ ตายเด้ ของคนอีสานเฮา หลายอย่างหลายแนวนะ แต่ว่าพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับ เว้าถึงความตายนะครับ เพิ่นบอกว่า คันทุมาตายแบบที่ผมเว้ามานี่นะครับ อันว่าความตายนี่มันแขวนคออยู่ยามย่างเด้อ เพิ่นว่า พอปานสร้อยแล้วครับ ที่คล้องบ่มีได้ห่างคอ อันความตายแม่นไผๆ ก็พ้อ มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา พระราชาผู้ทรงยศฮอดวางมากะม่อนเมียนเด้ สิมีตายจนเพี้ยนนะครับ แต่มีตายคนละเทื่อ บ่มีเหลืออยู่ค้างครับ บ่เหลือค้างฟ้าเด้ สิตายถิ่มสู่คนนั่นล่ะครับผม อันในนิทานเพิ่นเว้าเฒ่าหนึ่งหลบความตาย ผมจะเว้าสู่พี่น้องฟังเด้อ เฒ่าหนึ่งหลบความตาย เอาเจ้าของใส่ในโลงให้หมู่คนครับ เอาจมน้ำบัดนี้ บ่ทันพอยามเลย ตายจ้อย เอาขึ้นมาเลยแข็งทื่อเลย สิหลบตายอย่างดื้อๆ จั่งใดแท้ โอ้ย เจ้าพ่อคุณเอ้ย การหลบตายบ่แม่นบุญครับ แต่ว่ามุดอยู่น้ำเด้ บ่แม่นแซ่เจ้าของเอง บ่แม่นขุดขุมฝังมุดอยู่ในดินหลบลี้เด้ ควรที่ทำตามข้อพระสัมมาเพิ่นตรัสบอกนะ เดินตามทางแม่นเส้นหนทางเว้นครับ บ่อนตายซั่นตั๊ว อันความตายนี่ครับ คันมีเกิดก็มีตาย บ่ได้หมายแต่คนเฮาเด้ครับ หมู่สัตว์สาเชื้อก็เป็น บ่มีเหลือจักกาหน่อยรุกขพงนะครับ บ่มีเหลือคาหน่อย รุกขาพง ต้นไม้ป่ง ตั้งแต่ดงป่าไม้เบิดแล้ว เอ้า ล้วนแต่ตายนะครับผม อันความตายไว้สิ้นมีกันทุกหมู่เหล่าครับผม พ่อแม่เฮาตั้งแต่กี้บ่เห็นหน้าก็ว่าตาย แม่ใหญ่สาย แม่ใหญ่สอ ตาเสียงสอนะครับ ผู้ปากหม้อ เฒ่าเสียงสอผู้ปากปิ้นบ่เห็นหน้า ย้านบ่ยังนะครับ นี่แม่นแท้ๆ เพิ่นบอกว่า อันความตายไว้สิ้น รอเฮาเนี่ยครับ คันฮอดวาง บ่มีทางสิยกเว้นฮอดวันมื้อก็แม่นไป ในตำราเพิ่นเปรียบไว้ครับ คนก็บ่ต่างกับใบตองเด้ ฮอดเวลามันขูก็หล่นลงครับ ใบไม้ บ่มีไผเอาคืนได้ครับ เป็นใบตองนะครับ แห้งคับป่า เกิดเป็นปุ๋ยแม่ป้านะครับผม ใบไม้คันเฮ็ดเป็น ไผอยากหลีกอยากเว้นจากเกิดแก่เจ็บตายนี่ ให้ภาวนา ภาวนาให้ถึงสุดนะครับ ไปสู่เมืองนิพพานกว้างนะครับ ขอให้ฮู้ไว้บ้างนะครับ เรื่องเกิดแก่เจ็บตายนะ มันมีอยู่ในเมืองคนนะครับ ทั้งบนในสวรรค์ฟ้า ทุกข์เอาสาจนคางฮ้อง ยามใกล้ตายเลยครับ ถ้าเกิดป่วน ดอกลำดวนสิห่างต้นไม้สิกล้าครับ ไผสิไปกล้าต่อคืน ชีวิตคนนี่นะครับพี่น้อง เพิ่นว่ามันบ่ราบรื่นนะ กฎใหญ่นั่นคือกรรม ให้รีบทำความดีครับ อยากไปสวรรค์ฟ้า เพิ่นว่านะ จีนายหมู่ตายคาฮูก็มีอยู่ จักจั่นฮูขึ้นบ่ได้ ตายคาข้างจักจั่นฮูก็มี ตายเทิงภูก็มีมวยนะครับ อีกวางฟานหมูป่า ทั้งตายเองและก็ถืกฆ่าปืนโป้งพวกหมู่พราน ฝูงหมู่คนทุกถิ่นบ้านนะครับ ทั้งเกิดและก็มีตายนะ ถึงเสียดายเฮฮนก็บ่หนีครับไปพ้น ชีวิตคนนะครับ มันมีส่วย ปลายกระบวยขาดจากแอ่งแล้วครับ ปานบักแตงเถาเหี่ยวแห้งครับ บักแตงล้านครับ ใหญ่บ่ทัน เพิ่นว่า เพิ่นว่าความตายนี่บ่ปราณีต่อสัตว์ใหญ่ ไผมีโชคก็อยู่ได้ยืนมั่นพ่อแม่คน ผู้มีโชคลาภน้อยได้ปีหนึ่งหรือว่าสอง โชคที่มีปานกลางก็เล่าตายแต่ยังน้อย ตายแต่ยังบ่ทันได้เฒ่า ปาเมียแต่ยังหนุ่มครับ ปาให้ลูกและเต้าเป็นกำพร้าพ่อแม่ตาย ฮอดหว่างแล้วนาทีหนึ่งครับ บ่มีก๋ายเด้พี่น้อง ต้องมีตายแหย่ๆ อีกเวลานะครับ เพิ่นว่ายืดเวลาบ่มีได้ แม่นสิเฮฮนไห้นำกันจนคอแตก ทั้งเล่าไห้เล่าฮ้องว่าคืนถอนอย่าสิตาย คืนถอนอย่าสิตาย แม่นสิไห้ยังมื้อครับ แถมดื่มตื่มสอง ทวีสอง ก็บ่เห็นคืนมาครับ ฮอดยามก็ ห่วย แม่นตายแท้ล่ะครับผม ถึงยามมา อันความตายว่านี่ ไผก็ซ่างต้องมีตายเด้ ผู้เป็นนายมียศนะครับ ใส่เหรียญจนคอแหย่ง เงินเดือนแสนก็ตายได้คือกันกับคนอื่นนั่นแหละครับผม อาจบ่ยืนก็ได้ บ่ปานข่อยผู้จัดรายการ เป็นเจ้าคุณเจ้าบ้านครับ ยศใหญ่ก็ถ้าตามที่ล่ะครับ บ่เห็นมียืนยาว ฮอดหว่างมาก็ตายได้ครับผม บ่มีสิเว้า บ่มีไผเว้าได้ ข่อยนั่นแม่นนายพลนะครับ ข่อยเป็นคนเหนือคน อย่าให้ตายตอนนี้ อีก 1000 ปีจั่งเว้าคุยกันนะครับ อีกค่าใหม่ บ่มีไผสิเฮ็ดได้ครับ โจ้ไว้บ่ให้ตาย ไม่มี เป็นนายพลนายพันว่าไปโลด พระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้นะครับ เพิ่นว่าไผอยากส่องเห็นเฮา ให้เห็นธรรมสาเด้อ จั่งสิส่องเห็นเฮาได้ คันไผอยากเซานะครับ ไข้เซาตาย เฮาสิบอก ภาวนาอย่าถิ่มศีลแก้วให้รักษา ทางแปดศีลแม่ป้า เพิ่นตรัสบอกให้เฮาเดิน สิไปทางพระนิพพานครับ บ่อนบ่ตายเจริญแท้ เพิ่นว่า มนุษย์ลูกใหญ่กว้างน้อยใหญ่นั่นมีตาย จำไว้เลยครับผม นะครับ เกิดมาหลาย ตายหลาย ฮอดหว่างมาครับ ต้องตายแท้ บ่มียาสิมาแก้เด้ครับผม นะครับ เพราะว่าความตายมันมีอำนาจ มัจจุราชหากอยู่เหนือโลกกว้างสัตว์เชื้อหมู่คน แม่นสิเว้าขอไว้ก่อนลูกชายเดียว นอกนั้นครับเป็นคนหญิง ส่วนลูกชายคนเดียวแท้นะ ให้ข้อยขอเอาไว้ลูกชายเดียวอย่าได้ป่วย ถึงว่าซวยก็อย่าลืมตายถิ่มลูกชายเดียว เพิ่นว่า ขอบ่ได้ครับ บาดล้มป่วยเป็นไป เรื่องของไผของมันนะครับ ฮอดวางมาก็ต้องตายแท้แล้ว อันความตายมันรอถ่าปานชาวนาเนี่ยครับ รอเข้ากล่องเด้ ปานนักลำนักร้องรอถ่าโอใส่แคนเด้ อยู่ในขงเขตแคว้นครับ มนุษย์โลกโลกานี่ครับ มนุษย์สาโลเกล้วนแต่ครับ รอวันม้วย สาวคนสวยก็รอเฒ่า รอไปนานคนเอิ้นแม่ ผู้ใดแก่เกินกว่านั้นสิเป็นป้าแล้วก็แต่ไผนะครับ แก่กว่านั้นก็สิได้ครับ เป็นแม่ใหญ่ของคน บ่นานดนนะครับ ก็อยู่กะโลงครับ นอนนิ่งแหละครับผม เพิ่นเว้านะ เว้าพื้นแล้วเขาห่าง ตายคาด่างถืกพะเนียด ส่วนกบเขียดครับ ตายอยู่ของคนไปไต่ได้ลั่นขา หักขากบแม่ป้า บาปมันจั่งส่งมาฮอดเฮา ปวดบ่เซาครับ เจ็บขา เพราะว่าหักขาเนี่ยครับ กบเต้น หักนะครับ ทุกตัว คันจับได้ กบไงเขียดโม่จ่อย เลยปวดขาบ่น้อย เพราะกรรมนั่นนะครับ แล่นทัน นี่ เว้าพื้นป่านี่ครับ เขาห่าง ตายคาด่างห้อยยามยาง แล้วแต่ด่างใหญ่น้อยเขาดักไว้ได้หมู่ป่า วันเดือนปีแม่ป้า มันเป็นด่างใหญ่ครับ ดักสัตว์ ดักเอาคนทั้งหลายเข้าสู่ด่างทุกวันมื้อ ดักเอาทั้งคนนะครับ ที่ดื้อคนดีก็บ่ได้ว่า ดักพ่อญาผู้อวดแง่ง ดักนายเฒ่า เพิ่นว่าแย่งครับโต ดักเอาสาวผู้โก้ให้เกิดแก่กายแกง ดักเอาสาวคำแพงให้แก่ครับกาลชราล้ำ มนุษย์เฮาทุกคนกำนะครับ ติดด่างห้อยยางต้องแต่ง บาดนะครับ ถึงคราวก็มอดเมี้ยนนะครับ หามเข้าใส่กะโลงครับผม เพิ่นว่าความตายนี่เฮาเอามาพร้อมวันเกิดเด้อนะครับ ไผก็เอามา เกิดมาเอาตายมาพร้อมนะครับ ทุกคนนั่นแหละครับผม เอามาพร้อมวันเกิด ซองเบิ่งเถิดครับ หมู่เจ้าเอามาได้ครับจั่งใด อันความตายนั่นนี่ครับ ได้ง่อยอยู่นะ บ่าข้างขวา ความชรามานำอยู่บ่าเฮาทางซ้าย เกิดแก่ตายนั่นมาพร้อมนะครับ สามอันเป็นต้องแต่ง อยู่นำกันตลอดสิ้น บ่มีได้ห่างกัน ก่อนที่ตายนะครับ สิเข้าบีบคั้น เฮาต้องขับฮอดวางจั่งทำการ แต่บ่นานเกินรอนะครับ แต่นะครับ บ่ถึงปีร้อย หามเผาใส่รถไปฝังก็มีนะครับ ความตายมาไล่แหย่ ที่ตายแท้ครับ ทุกคนนั่นล่ะ บ่มีครับ ร่ำรวยปานใดก็ต้องตาย มื้อนี้เวลามันสิเบิดแล้วล่ะครับ ช่วงสุดท้ายของรายการ